ตอนนี้การขายออนไลน์แบบไลฟ์สดได้รับความนิยมอย่างมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบังฮาซันที่เริ่มจากทุน 700 กลายเป็นมีรายได้หลักล้านต่อเดือนก็เพราะจากไลฟ์สดบน Facebook หรือว่าจะเป็นพิมรี่พายที่ใช้เวลาแค่เพียง 10 นาที ก็ปิดยอดขายไปได้ถึง 100 ล้านบาท การไลฟ์สดนั้นมันคืออะไรแล้วเราสามารถใช้เครื่องมืออะไรทำให้เราไลฟ์สดแล้วมียอดขายแบบพิมรี่พายหรือบังฮาซันได้บ้าง คลิปนี้จะมาบอกกันครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่องของ Q Money Mentor นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง1ฟีเจอร์นะครับที่ชาวพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดเนี่ยต้องมีกันนั่นเองนะถ้าเกิดไม่มีฟังก์ชันนี้เนี่ยกว่าคุณจะไลฟ์สดจบนะกว่าคุณจะมาปิดการขายลูกค้า มันช่างยุ่งยากวุ่นวายจริงๆนั่นเองนะครับผมซึ่งฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Youpik นั่นเองนะครับผมซึ่ง Youpik เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายบนแพลตฟอร์มได้แล้ว หรือว่าการที่รับตัวแทนจำหน่ายบนแพลตฟอร์มได้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่ Youpik กำลังพัฒนานั่นก็คือการไลฟ์สดนั่นเองนะครับผมการไลฟ์สดเพื่อจะเข้ามาช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เวลาเขาแบบว่า CF1 พอพิมพ์ CF1 เข้าไปปุ๊บเนี่ยบอทก็จะช่วยตอบและปิดการขายให้ได้เลยครับผมนี่แหละครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ทางของ Youpik ได้มาบอกกับผม เพื่อจะมาบอกให้กับทุกคนได้ใช้ฟังก์ชันนี้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับตัวโปรแกรมด้วยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องนี้ครับ ก็อย่าลืมติดตาม1แฟนเพจนะครับ ที่ชื่อว่า Q Money Mentor นะครับผมก็จะแจกทั้งโพยหวยเหรียญรวมไปถึงการเทรดรวมไปถึงวิธีการขายออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางนั้นกันนั่นเองนะครับผมเพื่อการเสียเวลาครับไปรับชมกันครับผม
โอเคครับ เรามาดูขั้นตอนโปรแกรมกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะพาไปดูโปรแกรมจริงๆนะครับ แล้วก็ไปลอง test กันดูว่าไลฟ์สดครั้งแรกเนี่ย มันดูข้อความยังไง แล้วมันดียังไง แต่ผมพูดตรงเลยนะ มันดีสำหรับมือใหม่ที่เริ่มจากศูนย์มากๆนะครับ เพราะว่าโปรแกรมดูดข้อความเวลาเราไลฟ์เนี่ย มันต้องเสียตังค์รายปีนะ บางทีก็เสียตังค์รายเดือนอย่างเช่นผมเนี่ย มีโปรแกรมดูดก็เสียตังค์เดือนละ900 1,000นะสำหรับคนเริ่มต้นผมมองว่าเป็นต้นทุนที่เยอะนะ เราไม่รู้ว่าเราไลฟ์แล้วเราจะได้ยอดหรือเปล่าซะด้วยซ้ำนะครับผม ไลฟ์ยูไลฟ์นะครับ how to you like system นะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกการลงทะเบียนนะ ตรงนี้เนี่ยจะพาไปดูนะครับ เขาจะมีหัวข้อต่างๆ ก็คือลงทะเบียนเริ่มใช้งานเนี่ย ตัวเลือกเมนูระบบดูแลระบบร้านค้านะครับ ตัวเลือกเมนูสต็อก ตัวเลือกเมนูขาย ตัวเลือกเมนูรายการสั่งซื้อ ตัวเลือกเมนูเช็คยอดนะครับ ตัวเลือกเมนูแชทตัวเลือกเมนูลูกค้า ซึ่งเราสามารถแต่งแชทได้นะ อันนี้ผมถามจากทางพนักงานแล้ว เวลาลูกค้าแบบพิมพ์ CF1 เนี่ย อยากให้บอทเนี่ยส่งไปยังไง แล้วลูกค้าสามารถกรอกเองได้เลยนะ คือเรามีหน้าที่เราก็ไลฟ์ไป ลูกค้าเขาจะซื้อเขาก็กรอกข้อมูลที่อยู่มาเสร็จปุ๊บโอนปุ๊บ แล้วเมื่อแบบว่าเราส่งของเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่งส่งให้ลูกค้าทุกคนว่าลูกค้าครับ ตรงนี้เนี่ยผมส่งหมดแล้วนะ ดูที่หน้าเพจหรือดูที่หน้าไหนก็แล้วแต่นะ อันนี้เขาส่งเลขพัสดุให้ลูกค้าเราอัตโนมัติเลยครับผม เจ๋งมากๆนะ การเตรียมตัวก่อนไลฟ์อันนี้เขาก็จะแนะนำขั้นพื้นฐานนะครับที่ควรมีก็ Facebook บัญชีนะ บัญชี Facebook ต้องเป็นเพจนะครับ ต้องเป็นเพจนะครับ ก็อย่าลืมไปสร้างเพจกันนะ เพจ Facebook ที่จะใช้เพื่อทำการไลฟ์สดออนไลน์สำหรับใครที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเบื่อตัวเก่า ก็ต้องรอตัวเก่าหมดอายุนะครับ แต่ตัวนี้ก็สำหรับใครที่แบบเปิดเพจใหม่เริ่มจากศูนย์ก็สามารถใส่ตัวนี้เข้าไป adjust เข้าไปได้เลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มีเบอร์มือถือสำหรับลงทะเบียนใช้งานระบบ Youpik ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะบอกว่า 1 เบอร์มือถือนะครับลงได้ 1 เพจ สมมุติคุณมี 5 เพจคุณก็ต้องมี 5 เบอร์นั่นเองนะครับผมโทรศัพท์มือถืออ่ะแน่นอนครับมันต้องใช้มือถืออยู่แล้วหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นะนะครับผม live stream software นะครับอันนี้สำหรับมือใหม่ผมมองว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้นะถ้าเราไลฟ์ผ่านมือถือบอกให้เขา CF เนี่ยมันก็จบแล้ว ถ้า live stream เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่แล้วนะ แบบว่าโอ้โหเรามียอดขายแบบวันละ10 20ออเดอร์เนี่ยค่อยมา live stream ไม่งั้นมันค่อนข้างยุ่งยากไงผมพูดตรงนะขนาดผมมีโปรแกรม live stream เนี่ยผมยังไม่ค่อยใช้เลยเพราะผมรู้สึกมันยุ่งยากเกินไปนะ แต่ถ้าเกิดแบบดังแล้วเริ่มดังแล้วมันมีสินค้าหลายตัวก็ต้องใช้ สามารถเข้าที่ลิงก์เว็บตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือลงทะเบียนฟรีนะ ก็หรือว่าเข้ากลุ่มไลน์ตรงนี้นะ เป็น community ของเขาก็สามารถเข้าได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ทั้ง 2 อันแนบไว้ให้นะครับผม วิธีลงทะเบียนและสมัครเริ่มใช้งานนะครับ เมื่อคุณเข้าใช้งานเนี่ย จะใช้เบอร์โทรนะ มีแถบด้านขวา อันนี้ง่ายครับ ถ้าเกิดของผมเนี่ยเรียนวิทย์คอมมาใช่ไหมก็เขาจะเรียกว่า algorithm next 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 และ install อะไรเงี้ย ประมาณนั้นมันจะง่ายๆเลยครับ ก็คือเราใส่เบอร์ใส่เบอร์ปุ๊บขอ OTP ได้ OTP เอา OTP ไปกรอกตั้งรหัสผ่านมันง่ายมากตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะในคลิปหน้าที่เป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับในรูปแบบระบบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีส่งลิงก์นะโอ้โหอันนี้ก็ง่ายให้เรากดยอมรับหน้า Facebook อ่ะใครเคยแบบว่าล็อกอินเกมกับ Facebook นะ แบบนั้นเลยครับ อันนี้แล้วก็ล็อกอินสำเร็จแล้วก็อนุญาตเข้าใช้นะ คุณอย่าลืมนะ มันจะมีให้เราอนุญาตด้วยนะว่า ให้ตัวโปรแกรมนี้เข้าถึงส่วนไหนของเพจคุณได้บ้างนะครับเราก็ต้องติ๊กยอมรับทั้งหมดนะครับแล้วมันก็จะเชื่อมสำเร็จแล้วนะ หนึ่งบัญชี Youpik ต่อได้กับ1เพจ หากคุณมีหลายเพจ คุณต้องมีหลายบัญชี Youpik หมายความว่าอย่างเช่นที่ผมบอกไปว่า 1 เบอร์ 1 เพจ1 Youpik อ่ะถ้าเกิดคุณมีหลายเพจ คุณก็ต้องมีหลายเบอร์ด้วยนะครับผม คุณจะมีหลาย Youpik นั่นเองนะ ไม่สามารถใช้ Youpik ตัวเดียวเนี่ยผูกเป็น 10 เพจได้ อ่ะเนี่ยครับก็จะมีเนี่ยกดลิงก์ไปที่ Facebook เนี่ยเรากด confirm เรากดอนุญาตอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นนะการเชื่อมต่อระบบ Youpik เข้ากับบัญชีธนาคารนะระบบจะให้ใส่เลขบัญชีนะอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวโปรแกรมนะสามารถเลือกใช้ได้ว่าคุณต้องการกี่ธนาคารนะครับแล้วก็แก้ไขได้นะเลือกสถานะบัญชีเพิ่มบัญชีได้ตามต้องการนะครับผมก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะ นะครับผมขั้นตอนการตั้งค่าข้อความเพื่อรับออเดอร์และส่งรายละเอียดชำระเงินนี่เห็นไหมครับข้อความแจ้งยอดสามารถเข้าเลือกระบบตัวดูแลเมนูเลือกระบบนะครับอันนี้เป็นแบบ tool เลยนะสำหรับใครที่แบบเฮ้ย กดตรงนี้ไปไหนต่อกดตรงนี้ไปไหนต่ออะไรเงี้ยไม่รู้นะครับก็สามารถมาดู tool ได้เลยก็กดตาม step ขึ้นชื่อร้านนู่นนั่นนี่ลูกค้าเสียเข้ามาเนี่ยก็จะขึ้นมาว่า Facebook name ชื่อลูกค้าอะไรเงี้ยครับผมรายการที่ลูกค้าได้สั่งซื้อนะครับลิงก์สำหรับให้ลูกค้าสรุปนะรายการสั่งซื้อพร้อมแนบสลิปโอน รวมไปถึง สถานที่จัดส่งสินค้านี่ลูกค้ากรอกเองได้เลยนะเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับคือผมอะดูไลฟ์สดของพี่ๆน้องๆหลายคนสำหรับที่เริ่มมาใหม่นะแบบพอเขาไลฟ์อยู่แล้วมีให้ CF เนี้ยเขาต้องมานั่งตอบนะแล้วก็ที่เขายังไม่เลือกที่จะใช้โปรแกรมดูดอย่างแรกเขาอาจจะยังไม่รู้อย่างที่สองก็คือมันมีมูลค่าก็คือคุณต้องจ่าย เพื่อเข้าไปซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ซื้อหลายเดือนแม่งเดือนละเป็นพันอ่ะมันก็แพงแต่เนี้ยคุณมาลองใช้ฟรีก่อนถ้าเกิดคุณชอบคุณก็ใช้ตัวเดิมไปเลยนะตัวนี้ใช้ฟรีแล้วคุณก็ใช้ตัวเดิมไปเลยนะแล้วค่อยไปเทียบทีหลังก็ได้ว่าเฮ้ยแบรนด์นั้นแบรนด์นี้มันต่างกันไงค่อยว่ากันนะครับแบงก์ account นะ ตั้งไว้ก่อนหน้าเพื่อเปิดใช้งานนะครับแล้วก็ วันที่ลูกค้าทำการสั่งซื้อสินค้านะครับผมนี่การที่เรามีระบบเข้ามาช่วยอ่ะผมพูดตรงว่ามันช่วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือออเดอร์เราไม่ตกหล่นนะครับพอเราเห็นออเดอร์เนี่ยถ้าเกิดใครเคยขายเหมือน Shopee Lazada จะเข้าใจแต่ถ้าเกิดใครแบบขายออนไลน์ในยุคแรกๆอ่ะแชทมันจะตกหล่นลูกค้าก็จะตกหล่นเลขพัสดุจะตกหล่นมันมีข้อเสียหายเราเยอะอ่ะหรือลูกค้าแบบมาประจานเอ้ยเพจแม่งยังไม่ส่งของโอนตังแล้วแต่จริงๆแล้วเราต้องการส่งของคนแต่แชทมันตกหล่นนั่นเองนะครับก็ลูกค้าสามารถใส่เป็น QR code ได้ในการโอนเงินนะก็ค่าเริ่มต้นต่างๆนี้จะเป็นพวกการตั้งค่านะครับผมนะฮะนี่ขั้นตอนการตั้งค่าเพื่อรับออเดอร์นะครับแล้วก็ส่งรายละเอียดชำระเงินนะก็ CF ครั้งแรกนะครับก็จะขึ้นลักษณะนี้นะ CF ครั้งถัดไปนะสำหรับลูกค้าคนเดิมนะครับผมก็ข้อความทวงยอดเจ๋งมากนะในกรณีที่ลูกค้า F สินค้าแล้วไม่ชำระเงินนะเราสามารถแจ้งข้อความทวงยอดได้ด้วยโคตรเจ๋งบางทีเนี่ยเราดูไลฟ์สดเห็นคน F เยอะๆบางทีเขา F หลอกนะ F ก็คือแบบตอนแรกตัดสินใจจะเอาแหละหรือว่าแกล้งพ่อค้าแม่ค้าอันนี้ไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าคุณไปทำให้เขาเสียใจนะ คนที่ F หลอกแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทั้งที่ตัวผมอะไม่เคยโดน F หลอกเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการแบบให้ความหวังคนอะมันไม่ค่อยดี นะครับผมก็มีระบบทวงยอดให้เราด้วยนะว่าคุณยังไม่โอนนะอะไรเงี้ย ข้อความรับยอดนะครับ ผู้ส่งนะครับเป็นข้อมูลร้านค้าปรากฏในบิลออเดอร์นะครับแล้วก็ขนส่งสามารถเลือกบริษัทตาม list เพื่อให้ระบบเนี่ยแจ้ง การตรวจสอบสถานะส่งสินค้าได้มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากใครเคย CF ของพิมรี่พายเนี่ยเท่าที่ผมดูโปรแกรมทั้งหมดเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะแทบจะเหมือนกันเลยเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวจริงๆแล้วก็ mechanic หรือระบบของเขาอีกทีหนึ่งนะครับผมขั้นตอนการตั้งข้อความเพื่อรับรายละเอียดนะก็ยังมีนะการพิมพ์ใบออเดอร์อันนี้เดี๋ยวเราค่อยพิมพ์โชว์เลยสำหรับใครที่ขาย Lazada Shopee หรือว่าช่องทางอื่นแล้วเราปริ้นใบปะหน้าไอพิมพ์ใบออเดอร์เนี่ยมันก็คือที่อยู่ลูกค้านั่นเองนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ใบออเดอร์ เพราะว่าในนั้นก็จะมีเลข tracking ต่างๆรวมไปถึงชื่อที่อยู่นั่นเองนะครับผมข้อความแจ้งเลขพัสดุอย่างเช่นที่ผมบอกไปนะครับผมลูกค้าก็สามารถเช็คได้เลยแล้วเราไม่ต้องมานั่งไล่หาแชทนั้นแชทนู้นแชทนี้นั่นเองนะครับผมก็ หมายเหตุนะครับก็หากมีนะครับระบบทะเบียนภาษีคุณสามารถใส่เข้าไปได้นะสำหรับคนที่เปิดบริษัทนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือการตั้งค่าระบบนะครับชื่อร้านนะครับข้อความแจ้งยอดนั่นเองนะ แล้วก็รูปที่แสดงออเดอร์ค่าส่งเริ่มต้นอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวเราค่อยไปดู ตัวระบบอีกทีนะครับการเตรียมสต็อกสินค้าก่อนไลฟ์นะครับก็ คุณก็ต้องมีการเตรียมก่อนนะอย่างแรกก็คือรหัสสินค้านะครับผมเป็นตัวภาษาอังกฤษหรือไทยนะครับผมตามตัวเลขรหัสก็อย่างเช่น CF1 กป2อย่างเช่นเราขายกล้องเงี้ยก็กอะไรเงี้ยหรือว่าเราขายแอลกอฮอล์ก็อกฮออะไรเงี้ยก็รหัสสินค้ารหัสการขายนะครับสำหรับให้ลูกค้าพิมพ์ save เข้ามานะซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยผมได้ถามไปแล้วนะ ว่าสามารถตั้งตัวเดียวกันได้ไหมเพื่อเราสับสนไงรหัสสินค้าคืออะไรวะแล้วรหัสการขายสรุปตัวนี้มันคือแอลกอฮอล์มันคือแอลกอฮอล์ใช่ไหมสามารถตั้งตัวเดียวกันได้นะครับเพื่อการเงางงนะครับแล้วก็รายละเอียดสินค้านะครับผมก็ใส่เข้าไปได้เลยนะ นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เห็นไหมครับ T13 เสื้อสีดำ M เห็นไหมก็จะติดลักษณะนี้เลย นะครับแล้วก็มีหน่วยนะครับว่าเรียกสั้นๆนะครับจริงๆหน่วยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ผมก็ถามเขาเหมือนกันนะว่าหน่วยเขาเรียกว่าอะไรคืออะไรเงี้ยอย่างเช่นปากกาเล็กด้ามเงี้ยหนังสือเล็กเล่มเงี้ยมันเป็นหน่วยจริงๆไม่ต้องใส่หรอกครับแล้วก็ราคานะเราต้องการขายต้นทุนเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ความเจ๋งอย่างหนึ่งมันมีราคาส่งด้วยนะ นะครับผมราคาแบบต้นทุนอะไรเงี้ยสำหรับใครที่แบบเหมาเยอะๆเราอยากจะลดเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยก็ลดให้สมมุติผมตั้งว่าแอลกอฮอล์1แอลกอฮอล์1นั่นเองครับผมพิมพ์มาถ้าเกิดใครสั่งเกิน12ขวดผมให้ราคาส่งอะไรเงี้ยก็สามารถตั้งได้นะ ก็ถือว่าเจ๋งนะครับอย่างแรกนะสามารถกดปุ่มส่งออกเพื่อดาวน์โหลดข้อมูลลูกค้ามาเป็น Excel นะ ใส่เข้าไปได้เลยเพื่อทำบันทึกรายการเก็บไว้อันนี้ก็คือเกี่ยวกับข้อมูลลูกค้านะครับเผื่อเราไปใส่ไป Excel ว่าเรารู้สึกว่าลูกค้าชอบแบบไหนอะไรเงี้ยหลังจากที่เราได้มาเป็นไฟล์ Excel แล้วเราก็จะวิเคราะห์ใช่ไหมวิเคราะห์ปุ๊บลูกค้าน่าจะชอบลักษณะนี้เราก็สามารถนำเสนอโปรโมชั่นต่างๆเข้าไปได้โอเคแล้วก็กลับมานำเข้าแล้วก็เลือกลบรายการนะครับผมตรงนี้เราเข้าไปค่อยไปดูนะครับผมตรงนี้เลยนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะโอเคการเตรียมสินค้าสำหรับไลฟ์ขายด้วยเมนูขายนะอันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งในหน้า list ของเขานะเดี๋ยวเราก็ได้เห็นตัวจริงกันอยู่แล้วนะการดึงสินค้ามาทำสต็อกการดึงสินค้าจากรอบที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำให้ดูแต่ผม ชอบอันนี้ฮะส่ง broadcast หาลูกค้าอัตโนมัตินี่แม่งโคตรเจ๋งนะสำหรับใครที่แบบว่าปิดการขายลูกค้าไม่ได้ในคืนหรือว่าลูกค้าเฮ้ย ใน24ชั่วโมงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขารีบโอนเนี่ยเขาจะได้โปรโมชั่นพิเศษ จากไลฟ์ไปด้วยอะไรเงี้ยก็กระตุ้นให้ลูกค้าได้โอนนั่นเองนะครับผมก็ด้วยกฎของ Facebook Fanpage อะครับเขาสามารถส่ง broadcast ได้ไม่เกิน 24 ชั่วโมงเท่านั้นสมมติลูกค้าทักมาหาเราแล้วเนี่ยเกิน 24 ชั่วโมงเนี่ยตามกฎของ Facebook เนี่ยเขาจะไม่ให้เราส่งข้อความกลับไปนั่นเองนะครับผมไม่งั้นเราอาจจะโดนบล็อกได้นะ ต่อมาครับเพิ่มสินค้านะครับไลฟ์ BEDO แล้วก็กล่องข้อความโพสต์ก็อันนี้ทั่วไปนะครับผมต่อมานะครับเริ่มไลฟ์สดกับ Youpik นะครับเราก็มีหลายสินค้าหลายชื่อนะครับก็สามารถตั้งลักษณะนี้ได้อันนี้เดี๋ยวค่อยไปตั้งทีเดียวนะครับรายการคำสั่งซื้อเดี๋ยวอันนี้ปริ้นให้ดูทีเดียวนะครับผมมันเป็นวิธีแบบ how to อ่ะก็คือทำยังไงนะอะไรเงี้ยมันต้องทำให้ดูอยู่แล้วนะครับผมสรุปรายการคำสั่งซื้อนะระบบย่อนู่นนั่นนี่นะครับผมก็อย่างเช่นที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นนะอันนี้จะเป็นแบบ how to ว่าถ้าเกิดคุณเห็น ตัวไฟล์ตัวเนี้ยคุณก็สามารถไปทำเองได้เดี๋ยวคิวแนบไฟล์นี้ไว้ให้ใต้คลิปละกันสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากจะรู้ mechanic ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรอคิวลงคลิปหน้าเนี่ยก็สามารถมาทำได้เลยนะเช็คยอดโอนจากลูกค้าได้นะ นะครับก็อันนี้คือการเช็คยอดโอนระบบไลฟ์ยูไลฟ์นะครับผม ระบบแชท YouLike นะครับนี่ครับลักษณะนี้ก็คือเป็นข้อความที่เราตั้งนะฮะ ก็ส่งไปลูกค้ายังไม่โอนนะโอนแล้วนะสกอกที่อยู่นะอะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถตั้งได้ให้บอทมันรันคือผมพูดคำเดียวเลยนะถ้าเราทำทุกอย่างให้เป็นระบบอะเราจะสบายมากเว้ยที่เราแบบทำงานหนักๆอยู่แล้วเรายังขายหนักๆอยู่อะคิวว่าเราอาจจะวางระบบไม่ดีคิวเคยแบบว่าโอ้โหดูแลตัวแทนแบบ 4-5 พัน คนด้วยตัวคนเดียวแม่งหนักชิบหายแบบวันๆเนี่ยโอ้โหตอบแต่แชทตอบแต่แชทแล้วเราก็จะลงคลิปด้วยมันเยอะอะครับฉะนั้นแล้วเราต้องทำอะไรให้เป็นระบบซึ่งถ้าเราเป็นระบบตั้งแต่วันแรกมันจะดีกับเรามากๆคือเราจะได้มีระบบอยู่แล้วไงเราก็รอแค่ลูกค้าเข้ามาใช่ป่ะล่ะแต่ถ้าวันหนึ่งที่ลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วเราไม่มีระบบอะวันนั้นคุณจะเจอหายนะที่แบบ ขายดีก็คุณขายดีคุณก็เครียดอะคือทั้งวันคุณอาจจะไม่หลับไม่นอนนอนไม่เต็มอิ่มไม่มีเวลาให้ครอบครัวคุณต้องตอบแชทตลอดเวลาสะดุ้งตื่นมาตี 5คิวเชื่อว่าใครเคยเจอแบบนั้นเนี่ยจะเข้าใจฮะก็ถ้าเกิดเรามีระบบตั้งแต่วันแรกที่เราคิดว่าจะเปิดเพจแล้วจะขายของออนไลน์อย่างเต็มที่ก็จัดระบบนี้ไปเลยครับเพราะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนั่นเองนะครับผม
ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ Youpik Ulive นะครับสำหรับใครที่ไลฟ์สดอยู่นะแล้วไม่มีโปรแกรมช่วยตอบนะครับผมเชื่อว่าคุณเนี่ยเสียรายได้ไปมหาศาลนะระหว่างที่คุณไลฟ์อยู่แล้วคุณมาตามเก็บลูกค้าที่หลังเนี่ยมันเสียเวลารวมไปถึงตอนที่คุณกำลังไลฟ์อยู่แล้วคุณตอบแชทไปด้วยเนี่ยมันก็เสียเวลาลูกค้าคนอื่นที่เดินเข้ามาใช่ไหมฉะนั้นแล้วครับเมื่อเรามีระบบแบบนี้ใช้ได้ฟรีๆคุณจงใช้ระบบให้มันทำงานแทนคุณแล้วคุณจะสบายกว่าครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอคุณเป็นคนแรกๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม